สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการบ้าน มาย-กรีน at สามศูนย์สี่ โรจนะนะคะสำหรับโครงการนี้บอกได้เลยว่าตั้งอยู่บนทำเลที่เหมาะมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายในการเดินทางไปทำงานนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างนิคมอุตสาหกรรม สอง นิคมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ แล้วก็นิคมโรจนะนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่สามแบบบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมแบบบ้านแฝดสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปเลย แล้วตอนนี้รถก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นบ้านไซส์สามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถนะคะ พื้นที่ สี่สิบ ตารางวา หน้าบ้านกว้างมากนะคะ ลูกค้าสามารถจอดรถได้สองคันได้อย่างสบายๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวผนังบ้านนะคะ ไม่ติดกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ตัวนี้กว้างมาก ลูกค้าสามารถวางเตียงหกฟุตได้อย่างสบายนะคะ มีพื้นที่ติดทีวีนะคะ แล้วก็มีความห่างให้ลูกค้าได้ทำ วางโต๊ะทำงานนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำมีความกว้างมากนะคะ มีการวางแยกส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจนนะคะ สำหรับห้องนอนเล็กนะคะ เราจะมีสองห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เป็นไซส์ขนาดเดียวกันนะคะ จะเป็นห้องอ่าขนาดกว้างสามเมตรคูณสามเมตรนะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียงที่เป็นขนาดสามฟุตครึ่งได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะคะ ไว้สำหรับรับแขกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่มีตัวเล็กนะคะ เหมาะมากเลยในส่วนของการแยกห้องนอนให้กับน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กอีกห้องนึงนะคะ นี่เลยวางเตียงเล็กได้อย่างสบายนะคะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็นฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ ให้ลูกค้าทุกอย่างเลยณวันโอนไม่ต้องควักตังค์อะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาหารถได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ